สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิว Huawei Band 4 เริ่มจากการแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็จะมาเจอกับคู่มือและใบรับประกันนะครับ ดีไซน์ หน้าจอมีขนาด 0.96 นิ้ว ความละเอียด 80 x 160 พิกเซล เป็นหน้าจอชนิด TFT ที่ชาร์จเป็นแบบ USB นะครับ เสียบเข้าหัวชาร์จไฟบ้านได้เลยครับ ฟังก์ชันที่ 2 สามารถควบคุมเพลงได้จากสมาร์ทวอทช์จะเพิ่มเสียง ลดเสียง หรือเปลี่ยนเพลงก็ทำได้ ฟังก์ชันที่ 3 นับก้าว นับก้าวในการเดินหรือทำกิจกรรมต่างๆ ตัวเลขก็จะนับก้าวไปเรื่อยๆ สามารถคำนวณระยะทางที่เดินได้ ฟังก์ชันที่ 4 Heart Rate ตัวนี้ไว้วัดชีพจร ถ้าเราไม่ได้ใส่ เครื่องก็จะไม่ทำงาน โอ้โห เป็นความดันปะเนี่ย ฟังก์ชันที่ 5 การนอน เมื่อเราใส่สมาร์ทวอทช์นอน ก็จะทำการวัดระดับการนอน ว่าเราหลับลึกแค่ไหน ในส่วนของการตั้งค่า สามารถตั้งเวลานับถอยหลัง เปลี่ยนรูปแบบนาฬิกา และสามารถโหลดเพิ่มได้ และปรับความสว่างของหน้าจอได้ โอ้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ฟังก์ชันการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ ก็มีให้เลือกมากมาย ที่สำคัญตัวนี้สามารถอ่านข้อความจาก LINE และ Facebook ได้ แต่ไม่สามารถตอบกลับได้ สรุป Huawei Band 4 ยังน่าซื้อและหามาใช้ ยังไงถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา Hitech รีวิว ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย